โปรแกรมที่พี่ก๊อตใช้เปลี่ยนหุ่น EP สอง ท่าที่ สี่ Cable Chest Fly ท่านี้เราจะเน้นมัดกล้ามเนื้ออกกลางเป็นหลัก น้ำหนักท่านี้เราจะเล่นไม่หนักมาก เน้นเล่นแบบโฟกัสอกกลางเป็นหลัก เลือกน้ำหนักที่สามารถทำได้ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ท่านี้เราจะเล่นทั้งหมด สี่ เซต ปกติแล้วผมเล่นท่า fly อกกลาง มักจะโดนหัวไหล่บ้างเล็กน้อย แต่มาเล่นในมุมแบบนี้รู้สึกว่าโดนอกกลางแบบเต็มๆ ท่าที่ ห้า Cable Lower Chest Fly ท่านี้เราจะเน้นอกล่าง ใช้น้ำหนักที่ไม่มาก เน้นแบบโฟกัสเหมือนกัน เราจะใช้น้ำหนักที่สามารถทำได้ สิบถึงสิบห้า ครั้ง เสร็จแล้วเราจะมาต่อด้วยท่า Diamond Push Up แบบต่อเนื่อง ทำจนกว่าไม่สามารถทำไหว แล้ว drop มาเป็น Diamond Push Up แบบใช้เข่า บอกได้คำเดียวว่าอกผมนี่ล้าแบบสุดๆ ไปเลย เช่นเดิมทำสองท่าติดเราจะนับเป็น หนึ่ง เซต เราจะเล่นทั้งหมด สี่ เซต แล้วทั้งหมดนี้คือโปรแกรมที่พี่ก๊อตใช้ในการเปลี่ยนหุ่น ผมอยากบอกว่าโคตรตึงโคตรล้าโคตรเหนื่อย เป็นโปรแกรมที่เล่นมาแล้วรู้สึกว่าเข้มข้นมากๆเลย โดยส่วนตัวผมคิดว่าหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองก็ต้องออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นมากพอ มันถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วคิดเห็นอย่างไรไหนลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ